วัยรุ่นกลุ่มนี้ไปเห็นเด็กค่ะเด็กชายคนนึงเดินมาคนเดียวเดียวๆนี่เลยกำลังจะข้ามสะพานไอ้น้องเอามา10 บาท เอามาเอามา เมื่อเด็กชายคนนี้ไม่ให้มาเลยค่ะลุมเลยค่ะต่อยค่ะต่อยเกือบจะตกสะพานนี่ทั้งต่อยทั้งเตะ
อุ้ย โอ้มิ โอ้
ไม่ได้มีแค่2 คนนะคะนี่มีเตะก้านคออีกเอาเตะเตะ
เดี๋ยวแล้วมากัน
5-6 คนค่ะ
โอ้โห
5-6 คนเลยนะคะ แล้วที่น่าเศร้าไปกว่านั้นเนี่ยคุณผู้ชมดูเด็กนี่เห็นท่าไม่ดีรีบวิ่งหนีค่ะสุดท้ายเจ็บตัวนะคะแต่ว่าทั้งแก๊งไม่ได้10 บาทไปค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นวันที่ 17 พฤศจิกายนที่ผ่านมาในซอยพัฒนาการ 20 กรุงเทพเนี่ยแหละญาติของเด็กที่บาดเจ็บเล่าแบบนี้บอกว่าไอ้เส้นนั้นน่ะที่เดินข้ามสะพานเนี่ยเด็กใช้กลับบ้านหลังเลิกเรียนทุกวันเพราะมันเป็นทางลัดแต่เส้นนี้บอกเลยว่าจะมีกลุ่มวัยรุ่นมานั่งมั่วสุมเป็นประจำชอบไถเงินเด็กประถมใครไม่ให้ก็จะถูกทำร้ายแบบนี้แล้ววันเกิดเหตุน้องเล่าว่ากลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้มาขอเงิน10 บาทแต่เมื่อไม่ให้ก็เลยโดนดีแบบนี้ค่ะ
หลายครั้งแล้วเคยเรียนหนังสือแต่น่าจะเรียนไม่จบอะค่ะแล้วก็คือแบบ เหมือนจะคง แบบเหมือนไม่มีตังค์ด้วยหรือเปล่าคือขนองด้วยหรือเปล่าแบบ อาจจะกินน้ำใบด้วยอะไรด้วยแล้วก็คือแบบหาเงินเพื่อจะไปซื้ออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือแบบก่อเหตุแบบรีดไถเงินเด็ก
น้ำใบนี่ไม่ใช่ใบโบบกนะคะ
ครับ
ใบกระท่อมนะคะทีนี้เนี่ยล่าสุดไม่รอช้าค่ะตำรวจสามารถจับตัวผู้ก่อเหตุได้แล้ว3 คนเป็นเยาวชนทั้งนั้นเลยคุณตวย
ครับ
อายุ 12-15 ปีแล้วที่ไม่แปลกใจเพราะอะไรรู้ไหม1 ใน 3เนี่ยเป็นหัวโจกเพิ่งถูกปล่อยตัวจากสถานพินิจในคดีทำร้ายร่างกาย ซึ่งตำรวจเนี่ยให้เด็กๆมาชี้ตัวเลยค่ะมีผู้เสียหายทั้งเด็ก7 ขวบ10 ขวบ14 ปีไปชี้ตัวเลยคนไหนคนไหนเด็กก็ไปที่สน.คลองตันนะคะ
ครับ
ก็ผู้ปกครองเนี่ยยืนยันเลยว่าจะดำเนินคดีกับกลุ่มวัยรุ่นให้ถึงที่สุดแล้วก็ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาดูแลหน่อยอย่าให้มันเกิดเหตุซ้ำแบบนี้อีกค่ะ
อย่ามองเพียงแค่ว่าเงิน10 บาทอย่ามองเพียงแค่ว่าเอ้ยเด็กเล่นกันอย่ามองเพียงแค่ว่าเอ้ยก็ให้เขาไปสิคุณผู้ชมสุดท้ายแล้วเรากำลังบ่มเพาะพฤติกรรมที่ไม่ถูกต้องและรวมทั้งอาจจะเกิดเหตุที่รุนแรงและอันตรายกว่านี้ได้อย่างที่คุณนุ่นบอกไปนะครับ